รู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพ
เอาจริงๆผมรู้สึกภูมิใจทุก job ที่ผมได้ไปตรวจสอบนะเพราะว่าแบบมันเป็น job ที่แบบทำให้ผมได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง
ก่อนหน้านี้เรามักจะได้ยินคำที่บอกว่านักบัญชีเนี่ยจะตกงานเพราะมี เอ ไอ เข้ามาแย่งงาน แต่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอะค่ะ ตอบโจทย์ด้วยการมีหลักสูตร Digital Accounting ทำให้รู้สึกว่าเป็นจุดที่ตัดสินใจได้ทันทีเลยค่ะว่าไม่ตกงานแน่ๆ
สวัสดีครับผมชื่อเพชรนะครับเป็นศิษย์เก่าคณะบัญชีมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับกำลังประกอบอาชีพ audit หรือว่าผู้ตรวจสอบบัญชีนั่นเองครับ
ผมน็อตนะครับ ปัจจุบันก็เป็นตำแหน่ง Accounting Consultant หรือว่าที่ปรึกษาทางด้านบัญชีครับผม
พี่ลีน่าศิษย์เก่าคณะบัญชีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอยู่ที่แกรนท์ทอนตันค่ะ
ในอาชีพของผมนะครับ audit เนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่เราเนี่ยให้ความมั่นใจแล้วก็ให้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลทางการเงินของทั้งบริษัทและองค์กรเนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลทางการเงินเนี่ยมีความถูกต้องพร้อมที่จะแบบไปนำเสนอเป็นงบการเงิน
ที่ปรึกษาทางด้านบัญชีนะครับหรือง่ายๆก็เป็นผู้ทำบัญชีก็คือเราก็จะมีการบันทึกรายรับรายจ่ายให้กับบริษัทของลูกค้า แล้วก็มีการทำภาษีประจำเดือนให้กับลูกค้า เช่น ภาษีหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มครับ
ผมอะชอบเกี่ยวกับบัญชีอยู่แล้วตั้งแต่แรกตอนเรียนปีสองเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักอาชีพนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอาชีพที่มันน่าสนใจแล้วมันดูจะเหมาะกับตัวเรามากกว่าเพราะว่าเราชอบเป็น audit ที่แบบไปตรวจตามบริษัทต่างๆอะไรแบบนี้ครับมันจะได้รู้จัก business ใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆแบบได้พัฒนาความสามารถเราเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
skill ที่สำคัญใช่ไหมครับผมรู้สึกว่ามีหลายอย่างส่วนมากลูกค้าของผมจะเป็นชาวต่างชาติหมด ไม่ว่าเราจะอีเมล หรือคุยทางโทรศัพท์เราต้องใช้ภาษาหมด รวมไปถึงการบันทึกบัญชีก็เหมือนกันครับเราจะใช้ภาษาอังกฤษหมดเลย ต่อมาครับทักษะทางด้านบัญชีครับถ้าเราขาดทักษะทางด้านบัญชี เราก็อาจจะทำงานบัญชีไม่ได้เลย แล้วก็ในส่วนของด้าน ไอ ที ใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบกันดีว่า เอ ไอ นี่จะเข้ามาแทนคน ซึ่งถ้าสมมุติเราสามารถควบคุม เอ ไอ ได้ แล้วก็เก่งด้าน ไอ ที จุดจุดนี้ครับมันก็จะทำให้เราสามารถแบบ going up ในการเป็นผู้ทำบัญชีได้อย่างเรื่อยๆไป
พี่เคยทำงานที่ Big โฟร์ นะคะ Big โฟร์ นะคะจะเป็นบริษัทตรวจสอบยักษ์ใหญ่ระดับ Global Firm ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ บริษัทด้วยกันนะคะ เป็นความฝันของเด็กบัญชีที่อยากทำงานสายตรวจสอบบัญชี ก็คือมักจะไปเริ่มต้นงานที่ Big โฟร์ ค่ะ การที่พี่ได้ทำงานที่ Big โฟร์ ก็รู้สึกว่าได้โอกาสที่จะได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศไทยหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ธุรกิจอาหาร และก็ยังได้รับโอกาสในการไปตรวจสาขาที่ลาวด้วยค่ะ
ที่ภูมิใจจริงๆเลยก็คือภูมิใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของ พี ดับเบิลยู ซี ดีกว่าครับที่แบบเราได้เข้าทำงานที่นี่แบบมันเป็น Big Four แล้วแบบเป็นความฝันตั้งแต่แรกที่ผมเรียนอยู่แล้วว่าแบบเราอยากเข้าที่นี่มากๆเราต้องแบบตั้งใจทำยังไงก็ได้ให้เข้าที่นี่อะไรแบบนี้ครับ
ก็สำหรับผมเองใช่ไหมครับก็ผมเป็น trainee อยู่ที่บริษัท Forvis Mazars Thailand นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ฝึกงานที่เนี่ยแล้วก็สามารถเป็นพนักงานต่อได้เลย โดยที่ผมฝึกเสร็จ สอง วันเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็ได้แอปพูเป็นพนักงานต่อเลยครับ
สำหรับสายอาชีพนี้นะคะ เป็นการเติบโตที่ค่อนข้างเร็วค่ะสำหรับสายผู้ตรวจสอบบัญชี โดยเราจะเริ่มจากการเป็น Assistant Auditor Senior Manager และสามารถขึ้นไปได้สูงสุดถึงระดับ Partner ค่ะ
ความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนใช่ไหมครับที่ทำเกี่ยวกับอาชีพนี้น่าจะอยากเติบโตไปเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตครับก็คือจะเป็นคนเซ็นงบการเงินนั่นเองแต่ถ้าถามว่าสามารถแบบไปทำเป็นอาชีพอื่นได้ไหมหรืออะไรเนี้ยผมรู้สึกว่า audit เนี่ยเราสามารถทำงานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นนักบัญชีก็ได้เหมือนเดิมหรือจะไปเป็น internal audit ที่แบบตรวจสอบข้อมูลทางการเงินแค่ในบริษัทของเราเองก็ได้หรือว่าแบบจะไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือถ้าคุณมีความสนใจทางด้านภาษีเนี่ยก็สามารถไปเป็น tax auditor ก็ได้ครับ
ตอนที่ตัดสินใจเลือกเรียนคณะบัญชีเนี่ยก็ค่อนข้างทำ research ข้อมูลที่หลากหลายมากๆ เพราะว่าเราก็หาหลักสูตรที่เหมาะสมกับเรา จนกระทั่งมาเจอมกรุงเทพค่ะ
ช่วงม หก ตอนนั้นใช่ไหมครับก็คือผมก็แบบรู้ตัวแล้วว่าแบบเราอะอยากเรียนคณะบัญชีแบบมากๆก็เลยแบบไปหาข้อมูลแบบมาเยอะมากก็ได้มาเจอกับม.กรุงเทพเพราะว่าคณะบัญชีเรามันมีหลักสูตรที่ชื่อว่าบัญชีดิจิตอลนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกดิจิตอลการเขียนโปรแกรมต่างๆซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราได้เรียนบัญชีแล้วอะเราก็อยากเรียนอะไรที่มันต่อยอดหรือ upskill เราเพิ่มให้เรามี value มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับก็เลยเลือกเรียนที่นี่ครับ
คณะบัญชีเนี่ยเป็นคณะแรกของมหาวิทยาลัยเลยผมรู้สึกว่าคณะบัญชีก็เลยน่าจะมีความพร้อมในการสอนแล้วก็ต่อยอดในการที่จะส่งเสริมนักศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับ
ผมรู้สึกว่าจุดเด่นหลักๆของคณะเราเลยก็คืออาจารย์ผู้สอนแล้วก็เทคโนโลยีในการเรียนการสอนซึ่งอาจารย์ทุกคนแบบมีความรู้ที่แบบสื่อสารออกมาให้นักศึกษาแบบเข้าใจแบบเรียนได้ง่ายมากรู้สึกว่าแบบสบายใจที่จะพูดคุยกับอาจารย์เลยนะครับ
ซึ่งตอนเรียนนะครับทางด้านโปรแกรมผมก็จะได้เรียนโปรแกรมทางด้านบัญชีก็เป็นโปรแกรม เอส เอ พี นะครับซึ่งโปรแกรม เอส เอ พี เนี่ยเราก็จะเป็นโปรแกรมที่โปรแกรมใหญ่หนึ่งของทางด้านบัญชีเลยแล้วเราก็มีหน้าที่บันทึกบัญชีครับตอนที่ผมทำงานใช่ไหมครับผมก็ได้ไปใช้งานต่อมันก็ต่อยอดจากการเรียนสู่การทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ
รวมไปถึงได้เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์ตรงจากสายงานจริง ทั้ง Big โฟร์ และกรมสรรพากรค่ะทำให้เราสามารถเห็นภาพในการทำงานได้มากขึ้นค่ะ
การเรียนการสอนที่พี่ได้เจอมาเนี่ยก็จะมีทั้งหลักสูตรเกี่ยวกับการบัญชีการตลาดการเงินภาษีหรือแม้แต่ทางด้านภาษาอังกฤษด้วยครับถ้าน้องๆกลัวแบบเออเราไม่เก่งคณิตเราเรียนบัญชีได้หรือเปล่าพี่บอกได้เลยว่าน้องๆสามารถเรียนคณะบัญชีได้เพราะว่าเรามีเครื่องมือที่ช่วยในการเรียนเยอะมากอะไรแบบนี้ครับซึ่งหลักสูตรคณะบัญชีของมอเราเนี่ยได้รับการรับรองจากสภาวิชาชีพบัญชีด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจในคณะบัญชีนะคะ ม.กรุงเทพเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ นอกจากจะมีหลักสูตรบัญชีที่ทันสมัยแล้ว ยังมี connection รุ่นพี่สู่รุ่นน้องที่ดีด้วยค่ะ หากมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาพูดคุยกับรุ่นพี่ได้ค่ะ
สำหรับการที่น้องเข้ามาเรียนคณะบัญชีมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับเราก็จะได้ connection จาก global firm แล้วก็ local firm ครับรวมไปถึง Big Four ด้วยให้น้องๆได้มั่นใจได้เลยว่าการที่น้องเข้ามาเรียนคณะบัญชีมหาวิทยาลัยกรุงเทพน้องๆจะไม่ตกงานแน่นอนครับผม